สบายดีสบายดีท่านผู้ชมทุกๆท่านและมื้อนี้มาพบกับกุ้งอีกแล้ว และมาพบกับกุ้งวันนี้กุ้งก็จะมีเรื่องเล่าหรือว่าเรื่องราวจะมาหาทุกคนไปหับเบิ่งหับโซนำกันมื้อนี้กุ้งจะพาทุกคนไปฮู้กับชาวไทยใหญ่ซึ่งว่าเป็น ประชาชนหรือว่าเป็นคนชาวไทยใหญ่เป็นคนของรัฐฉานอยู่ที่ประเทศพม่าและดังที่เราฮู้เนาะชาวไทยใหญ่ส่วนหลายจะอ่านภาษาไทยเขียนภาษาไทยหรือว่าสามารถเว้าเขียนภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่วเด้อทุกคนเนาะถ้าเฮาเบิ่งผิวเผินจะบ่ฮู้เลยว่าเป็นคนไทยหรือว่าเป็นคนชาวไทยใหญ่ชาวไทยใหญ่ส่วนหลายจะมาเป็นแรงงานอยู่ที่ประเทศไทยทุกคน มาเป็นแรงงานอยู่ที่ประเทศไทยจำนวนหลายเลย และกุ้งได้ไปเห็นคลิปวิดีโอหนึ่งที่ว่าเพิ่นได้โพสต์ลงว่า ถ้าว่าพม่ายอมให้ชาวไทยใหญ่ มาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยหรือว่ามารวมกับประเทศไทย จะมีความเป็นไปได้บ่ที่ว่าคนไทยจะยอมรับหรือบ่ ซึ่งว่ากุ้งไปเห็นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือประเทศพม่าตอนนี้ดังที่เรารู้เนาะก็มีปัญหาทางด้านสงครามของประเทศพม่าเฮ็ดให้ชาวไทยใหญ่ส่วนหนึ่งก็อยาก มา รวมตัวกับหรือมารวมตัวกับประเทศไทยซึ่งว่าประเทศไทยก็จะมีความสงบเนาะทุกคนมีความสงบปลอดภัยและมีความเจริญก้าวหน้าทางหลายๆด้านทุกคนและเรื่องราวนี้จะเป็นแนวใดเดี๋ยวกุ้งจะพาทุกคนไปเบิ่งนำกันเนาะ
ถ้าเกิดว่าพม่ายินยอมให้ชาวไทยใหญ่ แยกประเทศได้แล้ว รัฐฉานขอมาร่วมดินแดนกับประเทศไทย เราคนไทยจะมีความคิดเห็นอย่างไร และจะยอมรับหรือไม่ ซึ่งปัจจุบันวิกฤตสงครามในประเทศพม่านั้นนะครับ ทำให้ชาวรัฐฉานและกลุ่มชาติพันธุ์ต้องอพยพลี้ภัยสงครามเข้ามาพึ่งใบบุญในประเทศไทย ทั้งยังเข้ามารับการรักษาทางการแพทย์จากผลกระทบในการโจมตีของกองกำลังทหารพม่า รัฐฉานจึงเข้าร่วมหาแนวทางอยากที่จะหาที่พึ่งพิงเพื่อให้ประชาชนได้อยู่รอดปลอดภัยจากสงครามในครั้งนี้ และประชาชนบางกลุ่มจึงมีความคิดอยากที่จะแยกดินแดนออกมาอยู่ในประเทศไทย ผู้นำชุมชนเมืองรัฐฉานท่านหนึ่งนะครับ ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศไว้ว่า เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์และสวัสดิการด้านต่างๆที่ดีขึ้น หนทางสุดท้ายก็มีแค่ประเทศไทยเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งพิงได้ พวกเรารักและเคารพพระมหากษัตริย์ของไทย ซึ่งจะเป็นขวัญกำลังใจให้แก่พวกเรา ถ้าเป็นไปได้ พวกเราชาวรัฐฉาน อยากจะขอเข้าร่วมขึ้นเป็นแผ่นดินเดียวกับประเทศไทยตลอดไป และนี่ก็เป็นคำพูดของผู้นำส่วนหนึ่งของกลุ่มชุมชนเชียงตุงแห่งรัฐฉานที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศเอาไว้นั่นเองนะครับ ซึ่งสงครามภายในประเทศพม่านั้นที่มีการยืดเยื้อมายาวนานต่อเนื่องนะครับทำให้เศรษฐกิจและประชาชนในพม่าต้องดำเนินชีวิตค่อนข้างยากลำบาก และทำให้หลายๆครอบครัวมีผลกระทบต่อการทำมาหากินเป็นอย่างมาก ถ้าฟังจากเสียงของคนไทยส่วนใหญ่ในประเทศไทยหรือชาวสยามก็จะไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ อย่างความคิดเห็นของท่านแรกคนไทยท่านนี้เขาบอกไว้ว่า การที่รัฐฉานจะร่วมกันกับประเทศไทยไม่เหมาะสม เพราะพื้นที่มีขนาดเล็ก ส่วนใหญ่ก็จะมีภูเขามาก ทั้งอยู่ระหว่างกลางของจีนพม่าและประเทศไทย ความคิดเห็นคนไทยท่านต่อไปเขาก็แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ถ้าร่วมกับไทยการพัฒนาบ้านเมืองก็คงจะเป็นไปได้ยากลำบาก เพราะดินแดนของรัฐฉานนั้นเต็มไปด้วยภูเขาสูงที่กั้นระหว่างเมืองต่างๆ และการคมนาคมก็ไม่สะดวกเป็นอย่างมาก ส่วนความคิดเห็นคนไทยท่านนี้เขาบอกไว้ว่า เมืองรัฐฉานนั้นไม่ติดทะเล ทำให้ไม่สามารถมีเส้นทางเชื่อมจีน ลาว และไทยได้ แต่อาจจะเชื่อมจีนกับพม่าได้ ความคิดเห็นคนไทยท่านต่อไปเขาก็บอกไว้ว่า การรวมกันลำบากครับ และใช้งบประมาณในการฟื้นฟูประเทศค่อนข้างสูง เว้นแต่จะพึ่งพาจีนกู้เงินทุนจากจีนมาพัฒนา ครับเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของชาวรัฐฉานกันบ้างครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไร ซึ่งท่านแรกท่านนี้เขาบอกไว้ว่า เห็นฝันกันมา แปดสิบเก้าสิบ ปี อังกฤษจะวางหมากกลลวงเอาไว้ให้ลิงแก้แห ความเป็นไปได้ค่อนข้างยาก แต่ก็เป็นไปได้นะ เพราะมนต์ขลังที่วางเอาไว้มันเสื่อมลงไปแล้ว ความคิดเห็นชาวรัฐฉานท่านต่อไปเขาก็ได้บอกไว้ว่า เอาสถานการณ์ปัจจุบันของรัฐฉานนะ ถึงไม่มีพม่ารัฐฉานก็มีปัญหาชนกลุ่มน้อยและปัญหาหลากหลายครับ ชาวไทยใหญ่เป็นแค่ชนกลุ่มน้อยที่มีอิทธิพลใหญ่ที่สุดในรัฐฉาน และมีกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในรัฐที่เป็นชาตินิยมยังคงอยู่นั่นเอง ความคิดเห็นของชาวรัฐฉานท่านต่อไปท่านนี้เขาได้บอกไว้ว่า ที่ทำสงครามกันมาตั้งแต่ยุคล้านนาและยึดล้านนาเป็นบริวาร ทั้งยังกดขี่ข่มเหงคดโกงล้านนาต่างๆนานามาโดยตลอด ซ้ายก็พม่าบนก็จีน ล่างก็ไทย ดูยังไงก็เป็นไปได้ยาก และความคิดเห็นชาวรัฐฉานท่านนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ เขาได้บอกไว้ว่า การเมืองภายใต้รัฐฉานมีปัญหามากกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว แม้แต่กลุ่มกู้ชาติไทยใหญ่ก็ยังแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่สองกลุ่ม แถมยังไม่ถูกกันอีกด้วย แทนที่จะร่วมมือกันเพื่อแยกตัวเป็นอิสระกลับมาสู้รบกันเองอีก มีการปะทะกันอยู่เนืองๆ แถมในรัฐฉานยังมีกลุ่มชาติติดอาวุธกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆเยอะแยะ เช่นกลุ่มว้า กลุ่มโกก้าง กลุ่มปะโอ และอื่นๆอีกหลายกลุ่ม แต่ไทยใหญ่นั้นจะแยกตัวเป็นอิสระค่อนข้างที่จะลำบากมาก ซึ่งก็ไม่รู้ว่าถ้าเป็นเอกราชแล้วจะเป็นอย่างไร จะแบ่งรัฐเป็นย่อยๆได้หรือไม่ โอกาสที่ชาติอื่นๆจะเข้ามาแทรกแซงก็มีโอกาสค่อนข้างสูง ไม่ต้องนึกถึงว่าจะรวมกับไทยหรือรวมกับล้านนาและจะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคต
ความต้องการของชาวไทยใหญ่ที่อยากรวมตัวกับประเทศไทย ประเด็นการแยกดินแดนของรัฐฉานและความต้องการของชาวไทยใหญ่ที่อยากรวมตัวกับประเทศไทย เป็นหนึ่งในหัวข้อที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยมิติทางการเมืองสังคมวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้ง การแยกดินแดนและการรวมเข้ากับประเทศใดประเทศหนึ่ง ไม่ใช่เพียงแค่การตกลงทางการเมืองระหว่างรัฐ แต่ยังมีผลกระทบในหลายด้าน เช่นการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจวัฒนธรรม ประชากร และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ความเป็นมาของรัฐฉานและชาวไทยใหญ่ รัฐฉานมีประวัติศาสตร์ยาวนานนับพันปี โดยชาวไทยใหญ่ หรือที่เรียกว่า ฉาน เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีอิทธิพลสำคัญในภูมิภาคนี้มาอย่างยาวนาน ชาวไทยใหญ่เคยมีอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรือง และเป็นเอกราชอยู่ในเขตพื้นที่ที่ปัจจุบันเป็นรัฐฉาน ก่อนที่จะสูญเสียอิสรภาพให้กับพม่า หลังจากสงครามและการล่าอาณานิคมของอังกฤษ ในช่วงยุคอาณานิคม รัฐฉานถูกแบ่งออกเป็นหลายเมืองที่ปกครองด้วยระบบเจ้าฟ้า คล้ายกับระบบกษัตริย์เล็กๆ เมืองเหล่านี้เคยเป็นสหพันธรัฐที่มีความเป็นอิสระภายใต้การคุ้มครองของอังกฤษ อย่างไรก็ตามเมื่อพม่าประกาศเอกราชจากอังกฤษในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด รัฐฉานก็ถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ทำให้ชาวไทยใหญ่ต้องอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลพม่า ซึ่งทำให้เกิดความไม่พอใจและความขัดแย้งอย่างต่อเนื่อง ความขัดแย้งในปัจจุบันและความต้องการแยกดินแดน ปัญหาความขัดแย้งระหว่างชนชาติไทยใหญ่กับรัฐบาลพม่าเป็นปัญหาที่มีมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะเมื่อพม่าพยายามรวมอำนาจและกดขี่ชนกลุ่มน้อยในพื้นที่ต่างๆ รวมถึงไทยใหญ่ การใช้กำลังทหารในการควบคุมพื้นที่ต่างๆ ทำให้เกิดสงครามยืดเยื้อที่ยังคงดำเนินมาจนถึงปัจจุบัน กลุ่มกู้ชาติไทยใหญ่ หรือ เอส เอส เอ Shan State Army ได้พยายามต่อสู้เพื่อเอกราชจากรัฐบาลพม่ามาเป็นเวลาหลายทศวรรษ แต่ความขัดแย้งกลับยิ่งซับซ้อนขึ้น เนื่องจากภายในรัฐฉานเองยังมีกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ ที่มีอำนาจ และความต้องการของตนเอง เช่นกลุ่มว้าปะโอและโกก้าง ทำให้การต่อสู้เพื่อแยกตัวออกจากพม่าไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและรัฐฉาน ความสัมพันธ์ระหว่างชาวไทยใหญ่และไทยมีความลึกซึ้งทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ แม้ว่าไทยและพม่าจะมีความสัมพันธ์ทางการเมืองที่ค่อนข้างตึงเครียดในบางช่วงเวลา แต่ความสัมพันธ์ระหว่างชาวไทยใหญ่กับคนไทยนั้น กลับเป็นความสัมพันธ์ที่อบอุ่น ชาวไทยใหญ่หลายคนมองประเทศไทยเป็นบ้านที่สองของตน เนื่องจากทั้งสองฝ่ายมีความใกล้ชิดทางด้านภาษาศาสนาและวัฒนธรรม ปัจจุบันมีชาวไทยใหญ่อพยพเข้ามาในประเทศไทยเป็นจำนวนมากเพื่อหลบหนีความรุนแรงจากสงครามในพม่า ซึ่งประเทศไทยได้ให้การต้อนรับชาวไทยใหญ่ที่ลี้ภัยสงคราม และเข้ามาทำงานในพื้นที่ต่างๆของประเทศ นอกจากนี้ชาวไทยใหญ่ยังได้รับการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลของไทยอีกด้วย ทำให้ความผูกพันระหว่างสองชนชาตินี้ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น หากรัฐฉานแยกตัวและขอรวมกับประเทศไทย หากในอนาคตชาวไทยใหญ่สามารถแยกดินแดนออกจากพม่า และร้องขอที่จะรวมเข้ากับประเทศไทย การตัดสินใจครั้งนี้ย่อมต้องพิจารณาจากหลายปัจจัย ทั้งในด้านกฎหมายการเมืองเศรษฐกิจ และความมั่นคงของทั้งสองประเทศ ในทางเศรษฐกิจหากรัฐฉานรวมเข้ากับไทย ไทยจะต้องรับผิดชอบในการฟื้นฟูสภาพพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากสงครามมาเป็นเวลานาน รวมถึงการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน เช่นถนนไฟฟ้าการศึกษา และการสาธารณสุข ซึ่งต้องใช้งบประมาณจำนวนมหาศาล นอกจากนี้ไทยยังต้องพิจารณาว่าจะสามารถดูแล และบริหารจัดการพื้นที่ที่เต็มไปด้วยภูเขาสูง และการคมนาคมที่ยากลำบากได้อย่างไร ในด้านการเมืองไทยจะต้องพิจารณาผลกระทบจากการรวมดินแดนใหม่นี้ โดยเฉพาะในแง่ของการบริหารจัดการประชากรที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ และความขัดแย้งทางเชื้อชาติที่ยังคงอยู่ในรัฐฉาน นอกจากนี้ยังมีความกังวลว่าประเทศเพื่อนบ้าน เช่นจีนและพม่า อาจมีความไม่พอใจหรือแทรกแซงทางการเมือง หากไทยรับรัฐฉานเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศ อีกทั้งยังมีความท้าทายทางด้านความมั่นคง เนื่องจากรัฐฉานเป็นพื้นที่ที่มีกองกำลังติดอาวุธหลากหลายกลุ่ม ซึ่งรวมถึงกลุ่มที่ไม่ใช่ชาวไทยใหญ่ การที่รัฐฉานจะสามารถแยกตัวเป็นเอกราชได้อย่างแท้จริง นั้นย่อมต้องมีการเจรจาและการหาจุดร่วมระหว่างกลุ่มชนกลุ่มน้อยในพื้นที่ทั้งหมด รวมถึงการลดอิทธิพลของกองกำลังติดอาวุธเหล่านี้
และก็จบไปแล้วเนาะทุกคน แล้วท่านผู้ชมเดมีความคิดเห็นจังไดอยากให้คนไทยใหญ่มาร่วมตัวกับประเทศไทย หรือว่ามาร่วมตัวกับประเทศไทยบ่หรือท่านผู้ชมมีความคิดเห็นแนวใดเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มาโอ้มาลมกันได้นะทุกคนเนาะ และมื้อนี้กุ้งต้องขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามให้กำลังใจกัน และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้บ่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่กุ้งมาอัปเดต และมื้อนี้กุ้งต้องลาทุกคนไปก่อน เจอกันใหม่มื้อหน้าสำหรับมื้อนี้สบายดี